ภาวนาห้าคำนี้ ปาฏิหาริย์จะเกิดแก่ชีวิต ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ Happiness Channel ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ พุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาเรียกเงิน ของหลวงปู่สด พระมงคลเทพมุนี ท่านว่าให้หมั่นภาวนาเพียงห้าคำนี้ ปาฏิหาริย์จะเกิดแก่ชีวิต ทันตาเห็น ทั้งที่ผู้ปฏิบัติหลายท่านได้ประสบกับตนเองมาแล้ว พระคาถาที่ว่านั้นก็คือ พระคาถาเรียกเงิน โดยให้หมั่นภาวนาคำว่า สัมมา อะระหัง ซึ่งคำภาวนานี้ สัมมา อะระหัง ก็เป็นคำภาวนาที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้มาจากพระธุดงค์ที่ป่าแถวจังหวัดสุโขทัย ซึ่งมีความหมายว่า ผู้ห่างไกลจากกิเลส เป็นพระนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำกล่าวสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเมื่อกล่าวแล้วจะเป็นมงคลเกิดขึ้นกับผู้กล่าว สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ การทำใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ เพราะหากใจใส สิ่งดีๆ ก็จะหลั่งไหลเข้ามา สิ่งที่ไม่ดีก็จะถูกผลักออกไป เหมือนกับร่างกาย หากไม่ชำระล้างร่างกายด้วยการอาบน้ำแล้ว และสิ่งสกปรกที่หมักหมมก็จะนำมาซึ่งโรคภัยต่างๆ หากร่างกายสะอาด อาจจะรู้สึกสดชื่นมีพลัง ใจของเราก็เช่นกัน ถ้าหากใจไม่สะอาด ถูกของกลุ่มได้มลทินของใจที่เรียกว่ากิเลส กิเลสนานาประการที่สร้างความเศร้าหมอง ที่อืดอาบหมักดองใจ ก็จะดึงดูดสิ่งเลวร้าย ทั้งวิบัติ บาป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็จะได้ช่องเข้ามาส่งผล คำว่าสัมมา อะระหัง เป็นภาษาบาลี เป็นศัพท์ควบคู่กันอยู่สองศัพท์ คือคำว่า สัมมา และอรหัง โดยคำว่าสัมมานั้น เป็นศัพท์ที่มีความหมายสูง ซึ่งแปลว่าชอบ ในพุทธคุณเก้าบท ท่านเอาศัพท์นี้เข้าคู่กับสัมพุทโธ เป็นสัมมาสัมพุทโธ เป็นบทแสดงพระคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ นอกจากนี้ยังมีใช้ในอริยมรรคมีองค์แปดด้วย เช่น สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ เป็นต้น ส่วนคำว่าอรหังนั้น เป็นพุทธคุณบทต้นที่แปลว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์ เมื่อเข้าคู่กันเป็นสัมมาอะระหัง ก็แปลว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์โดยชอบ บทบริกรรมสัมมาอะระหังของพระมงคลเทพมุนี หรือหลวงปู่สด จันทสาโร หลวงปู่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ จึงมีความหมายสูง และอยู่ในขอบข่ายของพุทธานุสติ บทสัมมาอะระหังนี้ โบราณอาจารย์สมัยก่อน ท่านแยกภาวนาพระพุทธคุณทีละอักษร ในบทภาวนานี้มีห้าตัวอักษรคือ สัม มา อะ ระ หัง ซึ่งท่านให้ความหมายแต่ละอักขระ หรือแต่ละตัวอักษรไว้ดังนี้ คำว่าสัม นั้นหมายความว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงอคตธรรม และอสังขตธรรม โดยชอบแก่สัตว์ทั้งหลาย คือแบบพระพุทธองค์ทรงทำลายการเวียนว่ายตายเกิดได้ อีกทั้งพระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขอนมัสการพระคาถาบทนี้ ท่านบอกวิธีใช้ไว้ว่า ให้ภาวนาก่อนจะเข้าสู่สงคราม หากผู้ใดทำร้ายไม่ได้แล สำหรับคำว่า มานั้น หมายความว่า พระพุทธองค์ทรงย่ำยีสัตว์ผู้มีมานะ มีความถือตัว ที่มานั้นยังไม่ดุจมารดา และอีกทั้งพระพุทธองค์อันหมู่ทวยเทพยอมรับนับถือ และพระพุทธองค์ทรงทำลายมาได้ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระคาถาบทนี้ ขอภาวนาเพื่อทำคนแข็งให้อ่อน หมายความว่า แต่ถ้าคนอื่นท่านต้องเผชิญกับคนใจแข็ง แข็งข้อ แข็งกระด้างกับท่าน โบราณอาจารย์ท่านแนะนำให้ใช้คาถาแบบนี้แก้ไขเหตุการณ์ได้ ส่วนคำว่าอะนั่นหมายความว่า ประการที่หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนคนไม่มีอุตสาหะ ให้มีความอุตสาหะ ประการที่สอง พุทธองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมไม่สิ้นสุด ประการที่สาม พุทธองค์ทรงถึงที่สุดแห่งทุกข์ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระคาถาบทนี้ ภาวนาป้องกันเสือและจระเข้ ซึ่งหมายความว่า ถ้าท่านต้องเข้าป่าที่มีสัตว์ร้ายชุกชุม หรือต้องลงน้ำในย่านที่มีสัตว์น้ำอันตราย แต่ถ้าทำใจให้เป็นสมาธิ ภาวนาคาถาบทนี้จะป้องกันสัตว์ร้ายได้ เหมาะสำหรับคำว่า ระ นั่นหมายความว่า ประการที่หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงยินดีในธรรม ทรงบรรลุถึงพระนิพพาน ประการที่สอง พระพุทธองค์ทรงปลดเปลื้องสัตว์ให้พ้นทุกข์ ประการที่สาม พระพุทธองค์ทรงยังสัตว์ให้ยินดีในพระนิพพาน และประการที่สี่ พระพุทธองค์เป็นผู้ทรงประทานให้ ซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่ยินดี ข้าพเจ้าขอนมัสการพระคาถาบทนี้ ถ้าใครยึดมั่นท่องบ่นภาวนาเป็นนิจ สามารถป้องกันการทำคุณผีและคุณทั้งปวงได้ และสำหรับคำว่าหัง นั่นหมายความว่า ประการที่หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงฆ่าบาปธรรม ประการที่สอง พระพุทธองค์ยังชนให้ยินดี ซึ่งทางฆ่าบาปนั้น ประการที่สาม พระพุทธองค์ทรงร่าเริง ประการที่สี่ พระพุทธองค์ทรงกล้าหาญยิ่งใหญ่ และประการที่ห้า พระพุทธองค์ทรงฆ่าบาปได้แล้ว ข้าพเจ้าขอนมัสการพระคาถาบทนี้ โบราณอาจารย์ท่านแนะนำให้หมั่นเพียรภาวนา เพื่อจะเข้าสู่สงคราม จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ แต่หลักอักขระของบทสัมมา อะระหังนี้ นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง อย่าปลอบทำวิธีใช้นี้สำหรับผู้ที่นับถือและเชื่อมั่นภาวนาให้จริงจัง เอาจนติดใจเป็นสมาธิมั่นคง ถ้าเจ้าได้ผลจริงดังที่หมาย ดังนั้นเราจึงต้องหมั่นทำใจของเราให้ผ่องใสด้วยการหมั่นภาวนาสัมมา อะระหังอยู่เสมอ เพื่อเป็นการเปิดทางแห่งความโชคดี และปิดประตูแห่งความโชคร้ายอย่างดีเยี่ยมที่สุด ดังเรื่องราวตัวอย่างต่อไปนี้ คุณแม่ค้าขายท่านหนึ่งได้ทำขนมขาย เข้าวัดมาก็นาน แต่ไม่เคยมีประสบการณ์จากการภาวนาสัมมา อะระหัง พอดีหลวงพี่ที่วัดมาแนะนำในเรื่องของการภาวนาสัมมา อะระหัง และเมื่อทำแล้วการค้าขายก็ดีขึ้น หรือเวลาเจอเหตุการณ์อะไรที่อาจจะทำให้ตกใจ เธอก็จะภาวนาสัมมา อะระหัง สัมมา อะระหังตลอด มีเวลาทำขนมก็ทำไป ภาวนาไป ปรากฏว่ามีคนสั่งขนมเพิ่มขึ้น หลังจากที่เคยลุ้นว่าวันนี้ขนม 500 ชิ้นจะขายหมดไหม แต่กลายเป็นว่าพอทำขนมเสร็จแล้วก็หมดเลย แถมยังมีออเดอร์เข้ามาอีกด้วย เธอได้เล่าว่าทำขนมอยู่ที่บ้าน ตอนเย็นที่นั่นมีถนนคนเดิน มีคนแนะนำว่าทำไมเธอไม่ทำขนมออกมาขายบ้าง เพราะเขาเห็นเธอทำขนมเป็นหลายอย่าง แต่ความจริงก็คือเธอไม่จำเป็นต้องนำขนมออกมานั่งขายอย่างนั้นเลย เพราะว่าเธอทำเสร็จแล้วก็จะมีคนสั่งเข้ามาเลย จะให้ไปส่งตรงนั้นตรงนี้ ไม่ต้องไปนั่งขายให้เสียเวลา มีคนรอกินขนมของเธออยู่แล้ว ที่เธอสบายอย่างนี้เป็นผลมาจากการภาวนาสัมมาอะระหังตลอด และนอกจากนี้การภาวนาสัมมาอะระหังยังทำให้จิตใจเธอดีขึ้น ทำให้ใจมีพลัง แต่ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมา พอเธอภาวนาสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง เธอก็จะมีกำลังใจมากขึ้น ถ้าเธอได้ทิ้งท้ายฝากมาว่า อยากจะแนะนำทุกท่านว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตาม ให้เรานึกถึงสัมมาอะระหังตลอดเวลา คำนี้เป็นคำที่หลวงปู่วัดปากน้ำท่านสอนไว้ แล้วชีวิตของเราจะดีขึ้น จิตใจก็จะเย็นลง และจะมีผลดีตามมาอย่างน่าอัศจรรย์ อยากให้ทุกๆคนได้ทำอย่างนี้ การภาวนาสัมมาอะระหังนี้ ช่างสร้างปาฏิหาริย์เกล็ดชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากการที่ภาวนาแล้วใจเป็นกุศล และผูกพันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใจผ่องใสเต็มส่วนเข้า สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิต ราวกับเป็นเรื่องราวอัศจรรย์ มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วว่า ของจริงเคียงคู่กับคนจริง ค่ะ วันนี้หลายท่านหลายคนอาจจะได้ลงมือภาวนาสัมมาอะระหังกันไปบ้างแล้ว บางคนภาวนามาก บางคนภาวนาน้อย วันนี้อยากให้เราได้เพิ่มความจริงจังในการภาวนาให้ยิ่งกว่าเดิม เพื่อเพิ่มพูนบุญบารมีและความสำเร็จให้แก่ชีวิตมากขึ้น พร้อมทั้งเติมรายละเอียดในการภาวนาด้วยว่า ขอให้เสียงภาวนาดังออกมาจากศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ในกลางนั้นมีองค์พระแก้วใสเป็นประดิษฐานอยู่ ภาวนาไป นึกถึงพระองค์ในตัวไป บุญใหญ่ สมบัติใหญ่ก็จะยิ่งหลั่งไหลเข้ามา ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ